สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแบบมาสอนทำที่เก็บการ์ดกันแต่ไม่แบบไม่ใช่แบบนี้นะ เราจะทำแบบที่เก็บการ์ดอันเล็กนะ นี่เลยไม่ใช่แบบนี้นะแต่เราจะทำแบบใหม่ เราจะเอาไปเก็บการ์ดลาบูบูจิ๋วนะคะ เพราะว่าของเรามันมีเยอะมากแบบจำนวนมากเลยนะ แต่เราไม่ได้นับว่ามีกี่อันเริ่มทำกันเลย อุปกรณ์ก็คือกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกกันนะ กรรไกร ไม้บรรทัดแล้วก็สีแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเอานะ ก็ดินสอตัดเส้นด้วย เริ่มทำกันเราจะเร่งความเร็วนะ ใครที่แบบมีสมุดแบบนี้สามารถฉีกได้นะคะทุกคน ฉีกหน้ากลางนะทุกคน ฉีกไม่ได้ฉีกข้างหลังก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันก็ฉีกได้เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยขาดชมพูอะ เดี๋ยวทุกคนเราฉีกได้เยอะมากเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ด้วยนะ เก็บก่อนใส่กระดาษหน้ากลางไว้ที่เรียบร้อยเราจะตัดฝั่งนึงใช้กรรไกรที่เราเตรียมมาเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยนะกระดาษที่เหลือก็ทิ้งก็เก็บไว้ก็ได้นะคะ เราจะเก็บอย่างต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแบบพับกันนะให้ทุกคนพับแบบนี้นะคะ แบบพับตรงแบบเนี้ย เราพับเป็นรอยแล้วนะ พับเป็นรอยก็เราจะมาพับให้ทุกคนดูนี่แหละแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดกันนะคะ ให้มันสั้นหน่อย นี่เลยก็พับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นแบบ สี่แฉกแบบนี้นะนั้นแล้วเราก็จะมาพับตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ตามรอยเลย นี่ ทำสองฝั่งเลย มันจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาติดเทปตรงกลางนี้กันเริ่ม เราเอาเทปก่อนนะ ใช้เป็นเทปใสนะคะทุกคน แล้วขอแวะกินน้ำก่อนหิวน้ำอ่ะ ตอนนี้ก็กินน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาติดเทปใสกัน นี่เลยติดลงไปเลย แต่ก่อนจะติดทุกคนต้องแบบอันนี้ก่อนเราลืมบอก เราต้องตัดเป็นสองอันก่อนนะคะเทปแบบนี้แบบนี้เลย ก็ติดลงไปเลยนะ นี่เลย จะได้เป็นแบบนี้ เอาอีกอันที่เราตัดแบบนี้มาติดกันต่อ ติดเฉพาะข้างล่างนะคะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ ติดข้างล่าง แล้วก็มาตัดส่วนที่เหลือนะคะ ของใครก็ไม่เหลือ ของใครไม่เหลือก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลงมือระบายสีอะไรได้เลย ไปกันเลยเดี๋ยวเราไปเอาสีก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนอีรอเราก็วาดก่อน ทุกคนอีรอเราวาดไปพร้อมทุกคนว่าทุกคนอีรอ โลกแบบลายกับเราทุกคนก็ต้องรอก่อน แต่ตอนทุกคนวาดตามจินตนาการก็ได้นะคะ ตอนที่วาดตามเราทุกคนต้องรอก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอาสีทุกคนเราไปเอามาแล้วนี่เลยซองนี้เลยพี่ มาระบายกัน เดี๋ยวขอตัวไประบายก่อนนะว่าไม่ต้องว่าทุกคนนี้วาดรูปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปวาดรูปก่อนนะลืมบอกเลยว่าวาดรูปหน้าที่มันไม่เป็นรอยตรงนี้นะทุกคนวาดรูปตรงนี้เลยเขียนว่าเก็บลาบูบูจิ๋วนะคะ ทุกคนมาวาดรูปกันได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนเป็นน้องกระต่ายนะเราตอนนี้ก็วาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นน้องกระต่ายอยู่ในพุ่มหญ้าน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเวลามันเหลือนิดเดียวแล้วเราลืมปรับความเร็ว ไปดูตอนเสร็จนะ ตอนนี้ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาตัดเส้นเร่งความเร็วดีกว่าเนาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะมาใส่การ์ดกันเวลาใกล้หมดแล้วทุกคนก็คือเราเร่งความเร็วอยู่ไหมคนเร่งความเร็วอยู่นะทุกคนน่ารักมากข้างหลังไม่ทำอะไรนะน่ารักใส่การ์ดอยู่ในกล่องนี้เลย เราจะใส่การ์ดที่เราชอบนะคะการ์ดที่เราไม่ชอบเราใส่กล่องเสียเหมือนเดิมขอตัว